วันนี้นะคะ ชวนน้องคนหนึ่งค่ะมาเจอนะคะ ซึ่งน้องคนนี้มีทุกอย่างตรงข้ามกับเราอ้าว มาพอดีพอดี
เนี่ยขาลอย
ขาลอยเป็นคำที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ ดูดิ แขนยาวมาก
เอามือหายไปไหนอะคะ
มือหาย
พี่ลุลาอยากลองว่าถ้าใส่ไซส์พาวจะเป็นยังไง
ต้องเอามือจับไว้อะ
มันไม่ได้
เย่วันนี้นะคะ ชวนน้องคนหนึ่งค่ะมาเจอนะคะ ซึ่งน้องคนนี้มีทุกอย่างตรงข้ามกับเราทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นเรื่องเดียวเราสวยกว่า <laughs> ล้อเล่น เราก็เลยมาร้านเสื้อร้านหนึ่งที่สนิทกันมากนะคะ กับเจ้าของเพราะว่าใช้เสื้อผ้าเขาตลอดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราขึ้นอ้าว มาพอดีพอดี อันนี้คือเพื่อนของเราที่เราพูดถึงนะคะ
สวัสดีค่ะ คือรีบมาก <laughs> ขอโทษพี่ลุลา
เป็นการปล่อยคิวที่ดีมากเลย
ใช่ไหมพอดีเดทเลยนะ
พอดีเดะเลย
ผมคือ ได้ไหมคะเนี่ย
<laughs>
มอมมาก
น้องไม่ว่าน้องมุมไหนน้องก็ดูสวยเสมอค่ะ
เป็นการอวยกัน
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปลองเสื้อผ้ากัน
ใช่ค่ะ
เป็นร้านที่สนิทด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้ว
ใช่ก็เป็นร้านที่พวกเราใส่กันบ่อยๆไปค่ะขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นป่ะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้น3 นะคะ เอาถามก่อนดีกว่าพาวสูงเท่าไหร่
ความสูง170ไม่ได้สูงมากนะมันก็
อ๋อ ก็สูงนะสำหรับ
ไม่มาก
<laughs> พี่เคยสูง
<laughs> จริงเหรอ
156 แต่ตอนนี้พี่สูงแค่ 152
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแก่ <laughs>
จริงปะเนี่ย
คืออยากจะบอกทุกคนเกี่ยวกับผู้หญิงตัวเล็ก
ค่ะ
ว่าเราจะต้องแต่งตัวยังไง คราวนี้มันก็เลยมีเรื่องที่พี่สงสัยนิดนึงว่าแบบคนตัวสูงเขาจะรู้สึกเหมือนที่เรารู้สึกไหมเวลาที่ลองเสื้อผ้า
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่ามันมีปัญหาตลอด
จริงเหรอ
คือต้องแก้เสื้อผ้าทุกตัว ไม่เคยซื้อยี่ห้อไหนแล้วพอดีเลย
ทุกตัว
เรา
โอเคแล้ว
เลือกชุดดีกว่า
นี่แหละชุดนี้ชุดนี้ก็สวยชุดนี้น่ารัก
ไหนดูซิทาบซิ
ก็ได้อยู
บอกเลยว่า
่
ความยาวกระโปรงจะอยู่ที่ตาตุ่มนะ
ก็ได้อยู่ ขาลอย
ขาลอยเป็นคำที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ แล้วดูแขนเขานะคะ ก็จะอยู่ในช่วงประมาณนี้ ดูเดียนสิคะ ยาว
ผูกเชือกไม่สุดหรือเปล่าไม่รู้ผูกเชือกไม่สุดหรือเปล่า
เดี๋ยวก็สวยคนละแบบนะ
กูว่าสุดแล้วนะ
อยากถามว่าดีไซน์ความจริงเนี่ยเป็นเล้งไหนเล้งที่ถูกต้อง
ค่ะ เล็งที่ถูกต้องจะ เลยตาตุ่มขึ้นมาหน่อยใช่
ใช่ไหมคือเป็นแบบพี่ลุลา
ใช่ค่ะแต่ว่า
ชุดนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ อันนี้ของพามันจะลอยเกินไปมันก็
อันนี้เลยตาตุ่มเหรอคะ
เกือบครึ่งแข้งแล้ว
อันนี้เขาเรียกปิดตาตุ่ม
โทษนะคะ จะเลยขึ้นมา2 นิ้ว
อันนิด
อ๋
ประมาณนี้ใช่
นึง
อ
แต่แขนคุณประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะอันนี้ไหล่มันตกแล้วก็ดึงขึ้นมา
ไหล่ตกใช่
มันเล็กเล็กไปนิดนึง
ไหนวัดแขนดิ ไม่ได้หว่าไหล่มันไม่ถึง ดูดิ แขนยาวมาก
ก็มีปัญหาแตกต่างกันไป
ใช่ อ่ะ
แตกต่างกันไปเดี๋ยวลอง
ลองชุดกางเกงนะคะ เฮ้ยโอเค อันนี้ไซส์เราไง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครใส่กางเกงเอวต่ำแล้วนะคะ อันไหนเอวต่ำปุ๊บเราจะต้องดึงขึ้นสูงทันทีอะไรเงี้ย ซึ่งจริงกางเกงเอวสูงอะมันเก็บพุงดีนะ
เอามือหายไปไหนอะคะ
มือหาย แล้วคือเอาจริงคือผู้หญิงตัวเล็กก็จะสร้างแฟชั่นอีกแบบหนึ่งนะ แฟชั่นแบบที่แบบ oversize ดูหลวมๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ดูกางเกงสิคะ พอดีเป๊ะเลยนะคะ ความยาว แล้วเสื้อของเขาเนี่ยก็พอดีตัว ความยาวแขนก็อาจจะยาวยาวนิดนึง
ยาวแขนยาวแขนน่าจะเกินนิดนึง
แต่ว่าคือเอาจริงเขาบางทีก็เป็นสไตล์เขานะ เหมือนแบบให้มันมากองอยู่ตรงนี้
อืม เกินหน่อย
จะได้ดูแบบ winter นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ oversize
น้องก็ยังดูพอดีกว่าพี่อยู่ดีอะ
แต่ก็
Winter หนาวแขนไม่หนาวพุงเลยนะเพราะมันต้อง
ได้อยู่นะ โชว์พุงโชว์พุง
ก็ไม่เห็นไงไม่เห็นอะไรเลย
ลอยๆน่ารัก
<laughs> ปิดมิดเลย
นี่ XS แล้วนะจริงเหรอก็น่ารักอีกแบบ
อันนี้สวยสวยเหมาะ
น่ารักน่ารัก
กับพาวนะคะ
พี่ลุลาอยากลองว่าถ้าใส่ไซส์พาวจะเป็นยังไง
อ๋อทุกอย่างอ๋อทุกไซส์คือต้อง
ต้องเอามือจับไว้อะไม่งั้น
มันไม่ได้
แต่ดูความยาวกับผม ข้อเท้า
เลยตาตุ่มข้อเท้าข้อเท้า
ของเรานี่เป็นอย่างที่บอกนะเป็น evening gown ดูแบบเป็น <laughs> ชุดราตรีแต่ก็เป็นคนละสไตล์อะค่ะ
ใช่ อืมคนละมันก็ได้คนละแนวกัน
พี่จะรู้สึกว่าบางทีเสื้อผ้าบางประเภทเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราลองแล้วอะเฮ้ยมันไม่พอดีอะเราไม่ซื้อ
ค่ะ อือหือ
พี่จะเป็นคนชอบแก้ชุดมาก
อ๋อ
บางทีพี่ซื้อมาแล้วใช่ปะ
อือหือ
พี่แก้เอวตัดความยาวย่นไหล่ขึ้นให้แขนมันสั้นขึ้นเนี่ยพี่ก็จะทำเพื่อให้ได้ใส่ชุดนั้น
อือหือ ค่ะ อือหือ
แล้วมันก็ <laughs>
อืมดีมันคือสิ่งที่ถูกต้อง
กูไม่ยอมอะกูจะใส่อะ
ใช่มันเหมือนพี่รู้ตัวเองไงว่าตัวเองชอบอะไรและอะไรที่มัน fit in แล้วแบบทำยังไงดีที่จะพอดีกับเราอะไรเงี้ย
เพราะว่า ปัญหาของผู้หญิงตัวเล็กคือถ้าเสื้อผ้าไม่พอดีเนี่ยมันจะไม่สวยก็เลยพยายามที่จะถ้าอยากใส่จริงๆต้องแก้
ค่ะ อืมใช่ ต้องแก้
อะไรเงี้ยจะยอมเสียเงินแก้เพื่อให้ได้ใส่ชุดนั้นร้านนี้เป็นร้านสนิทของเราทั้งสองคนน้องปุ้นนะคะน้องปุ้นจากแบรนด์ไอราดาก็จะเป็นแบรนด์ที่จะใช้บ่อย
ค่ะ อืมใช่ค่ะ ใช
แล้วก็มี่ตัดชุดพิเศษด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ
ใช่เดี๋ยว <laughs> ขอบคุณค่ะยินดีมากเลยยินดีมากเลย
ที่อุตส่าห์มาช่วยนะคะเพราะว่าน้องพราวเป็นคนหนึ่งที่พี่แบบชื่นชอบในการแต่งตัวมาก
ค่ะ จริงเหรอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณแทนด้วยที่มารับนะคะ
<laughs> โดนบังคับมารับ
<laughs> นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ